ขบวนเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ เป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางปรับอากาศนะฮะ จริงๆก็คือรถด่วนดีเซลรางมีทั้งปรับอากาศทั้งพัดลมด้วยนะฮะ นี่นะฮะเข้าเทียบ ชานชาลาที่หนึ่ง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ นำโดยหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะครับจะเป็นคันนำ วันนี้นะครับสิบเก้ากรกฎาคมนะฮะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับมีงานวัดด้วยนะฮะ งานวัดนะครับงานวัด นี่นะครับ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยเห็นไหมฮะ วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมเลยนะครับสิบวันสิบคืน ใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะฮะช่วงนี้ก็แนะนำนะครับ มาเที่ยวงานวัดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะมี มหกรรมกินเที่ยวอะไรประมาณนี้แหละนะฮะสไตล์งานวัด นะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือเนี่ยเจ้าชิงช้าสวรรค์นี่แหละนะฮะชิงช้าสวรรค์แบบงานวัดจริงๆนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าฝนตกนะฮะออกลงไปเดินให้ชมข้างล่างไม่ได้นะฮะวันนี้รอทำขบวนที่เจ็ดหนึ่งนะครับใครที่มารถไฟนะครับมาลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือมาลงที่ชุมทางบางซื่อ บางซื่อเก่านะฮะก็สามารถที่แวะเที่ยวที่ งานวัดนะครับบริเวณ ลานด้านหน้าของอาคารสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะฝั่งสถานีชุมทางบางซื่อเก่านะครับ ก็สามารถที่จะเดินชมมาเที่ยวกันได้นะฮะแล้วก็วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะครับเปิดเดินขบวนรถระหว่างประเทศ นะครับเมืองหลวงประเทศไทยไปถึงเมืองหลวงประเทศลาวนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง เวียงจันทร์นะครับขบวนหนึ่งสามสามวันนี้สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ เป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งที่เราจะต้องจารึกไว้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ